สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC เนาะจ้า มื้อนี้ก็มาแบ่งปันแนวทางเช่นเคยเนาะนิเคอิเช้าบ่ายของวันที่ 28 เดือน 12 2564 ก่อนอื่นเนาะจ้าเฮาก็มาเบิ่งผลของวันที่ 27 กันก่อนเนาะก่อนเฮาจะไปรับชมแนวทางเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะจ้าปะปนกันไปในแต่ละมื้อเนาะจ้าเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด รับชมเพื่อความบันเทิงเนาะจะผิดพลาดประการใดแอดกะกราบขอโทษขออภัยเนาะสำหรับพี่น้อง FC เนาะจ้ะที่เขามาใหม่เนาะจ้ะก็ขอกำลังใจเนาะจ้ะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะเพื่อที่จะบ่ได้พลาดแนวทางที่แอดมินลงให้เนาะเฮากลับมาเบิ่งผลของวันที่27กันก่อนเนาะจ้ะผลนิเคเช้า ผลที่ออก112กับ47เนาะจ้ะ112หลุดเนาะส่วน47เนาะจ้ะ47เข้าเด่น4วิ่งรูดเนาะ เสียดายตัวเจาะบ่มาเนาะจ้ะพี่น้องจ้ากหลุดไปเนาะนิเคบาย646เนาะจ้ะ646เข้าเด่น6วิ่งรูดเนาะจ้ะเด่น6เด่น4วิ่งรูดตัวเจาะตัวเน้นเนาะจ้ะได้64ตัวกลับเนาะส่วน13 13หลุดเนาะจ้ะส่วนในตารางวันเนาะ3มา2มา5ไม่มา9ไม่มาเนาะจ้ะส่วนเด่นวิ่งรูดเนาะจ้ะเด่น6เด่น4กับ6เนาะวิ่งรูดถ้ารูด4เนาะจ้ะรูด4นี่มาตลอบเสา4 7รอบบ่าย4 6เนาะจ้ะรูด6กับมารอบบ่ายเนาะ กะซ้ายรูดวิ่งเนาะจะเข่าทั้งสองรอบเนาะรอบเสารอบบ่ายกะแต่ตัวจอเฮาได้6 4 4 6ในรอบบ่ายตัวกลับเนาะจ้ะกะยินดีกับพี่น้อง FC เนาะที่ยังตามแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายเนาะจ้ะเนาะกะซ้ายรูดวิ่งนี่ก็เข้าไปเนาะจะเต็มๆเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้าแต่ตัวจอเฮากลับไปในรอบบ่ายเนาะ ตามต่อรุ่นต่อจ้าของวันที่28แนวทางกับมีเขามีรุดเนาะ ถ้ามักถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะจ้ะถ้าบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้เนาะแนวทางที่แอดมินให้เนาะจ้ะเนาะ ส่วนตัวเด่นเนาะจ้ะตัวเด่นให้6 7วิ่งรูดเนาะจ้ะในรอบนี้เนาะ ส่วนตารางว่านมา1มา0 4 5เนาะจ้ะสามารถจับ2ตัว3ตัวหรือว่ามีตัวมักอยู่ในใจอยู่แล้วเฮาก็นำตัวเด่นหรือว่าในตารางวันไปจับใส่ได้เนาะส่วนตัวที่แอดเจาะได้เนาะจ้ะก็จะมี60 61 62 65 70 71 75 76 สองตัว เน้นไปกลับนำเนาะจ้ะ มักคู่ใดชอบคู่ใดก็อย่าลืมไปกลับเนาะ ส่วน 6 เนาะจ้ะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันเนาะจ้ะ ย้ำว่าตัวเดียวกันเนาะ ถ้ามักคู่ใดชอบคู่ใดก็กลับหัวนำเนาะจ้ะพี่น้องจ้า 90 60 61 91 จั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้อง ลองวิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะ ส่วนแนวทางที่แอดได้มาก็เกิดจากการคิดคำนวณเนาะจ้ะ อาจจะเข้าบ้างหลุดบ้าง ปะปนกันไปก็เป็นเรื่องปกติเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เพราะว่าแอดก็บ่สามารถรู้ได้เนาะว่าแนวทางจะเข้าจะหลุดตัวใดเนาะจ้ะ ก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะ ส่วนตัวเน้นเนาะจ้ะ ที่แอดจะเน้นก็จะมี 61 65 76 71 เนาะ อันนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัว ถ้ามักถ้าชอบก็ตามได้เนาะจ้ะเนาะ ถ้าบ่มักก็เบิ่งเป็นคู่อื่นได้เนาะ หรือว่าจะมีโตมักโตชอบอยู่แล้วก็นำโตเด่น หรือว่าในตารางวันไปจับใส่ได้เนาะ นำไปรูดไปวิ่งก็ได้คือกันเนาะจ้ะ ถ้าสายรูดวิ่งเนาะ ในตารางวันนี่ก็เข้าคือกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ส่วนโตเด่นก็มักชอบก็วิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะ จดได้แคปได้เลยจ้า แนวทางนิเคอิเช้าบ่าย สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่มารับชมแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภ ร่ำๆ รวยๆ ปังๆ กันเนาะจ้าพี่น้องจ้า ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆ คนเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าแนวทางหน้า สวัสดีค่ะ